สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะไปเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการลบ อ่า เรามาดูการวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านโจทย์เพื่อทำความเข้าใจนะคะ อย่างน้อยอาจจะอ่านถึงสองรอบด้วยกันเลยนะคะ ข้อสอง ทำความเข้าใจว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ สาม โจทย์กำหนดอะไรบ้างนะคะ สี่ ควรทำวิธีอะไร ห้า แปลโจทย์ให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ หก คิดคำนวณเพื่อหาคำตอบ และข้อสุดท้ายนะคะ ตรวจคำตอบให้ถูกต้อง อ่า เดี๋ยวเรานะคะจะไปวิเคราะห์โจทย์ปัญหาพร้อมๆกันนะคะ ตัวอย่าง พัดลมราคา สี่พันสี่ร้อยสามสิบสอง บาท ฉันมีเงินอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท จะต้องการหาเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ จึงจะซื้อพัดลมได้นะคะ อ่า ลำดับแรก ดูก่อนเลย สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร อ่า คือ พัดลมราคา สี่พันสี่ร้อยสามสิบสอง บาท และฉันมีเงินอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ต่อไป สิ่งที่โจทย์ถาม เมื่อกี้โจทย์ถามว่าอะไรล่ะ อ่า จะต้องหาเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ จึงจะซื้อพัดลมได้ ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำลังถามอยู่นะคะ ต่อไป หาคำตอบโดยวิธี โดยวิธีไหนเอ่ยนะคะ นักเรียนก็นำราคาของพัดลมมาลบ อ่า มาลบนะ ด้วยเงินที่มีอยู่นะคะ นำราคาของพัดลมมาลบด้วยเงินที่มีอยู่